เราก็ตั้งใจมากๆนะคะ กับผลิตภัณฑ์ M A Y เป็นเครื่องสำอางค่ะ
มันจะแบบมีความพิเศษหรือยังไงบ้างฮะ
ความพิเศษก็คือสินค้าของเมย์ทุกตัวผลิตภัณฑ์ของเมย์ทุกตัวเนี่ยจะบำรุงไปในตัว ก็คือพูดง่ายๆว่าจะไม่มีการที่แบบว่าเออแบบใช้ลิปแล้วปากแห้งหรือว่าเอ่อทาแล้วหน้ามันหรือหน้าแบบมีสิวหรืออะไรเพราะว่าจริงๆแล้วเราได้ทดลองทุกขั้นตอนด้วยตัวเองหมดเลยค่ะ
อืมเห็นบอกว่าอดใจไม่ไหวเลยท่านต้องแบบต้องรีบเปิดตัวก่อน
ต้องรีบเปิดตัวก่อนแม้จะยุ่งก็ตามแบบมันคือเราพยายามแบบเร่งที่จะทำผลิตภัณฑ์ตัวนี้มานานมากแล้ว
แม้ว่าจะยุ่งก็ตาม
แต่ว่ามันเพิ่งมาเสร็จเอาในช่วงนี้เราก็รู้สึกว่ามันจังหวะพอเหมาะแล้วก็อยากจะให้ทุกคนได้รีบๆใช้กันอะไรเงี้ยก็เลยจังหวะดีก็ขอเปิดตัวก่อนงานแต่งละกันค่ะ
อ่าแล้วว่า
ตอนนี้มีทั้งหมดออกมาสี่ผลิตภัณฑ์ค่ะ ก็จะมีเป็น balm นะคะ เป็น Foundation Balm ที่สามารถแบบทาแล้วก็เบลอรูขุมขนได้เลย แล้วก็เกลี่ยปุ๊บวนๆที่ใบหน้าจะกลายเป็นแป้งเลย นี่เป็นตัวไฮไลท์ของเรา แล้วก็มาเป็นเอ่อเป็น Aura Powder นะคะ ก็คือใช้เติมระหว่างวันก็เป็นแป้งที่ที่เหมาะกับสภาพอากาศของบ้านเรานะคะ แล้วก็รวมไปถึงเอ่อ Iconic Blush ก็คือเป็น blush ที่สามารถจริงๆแล้วทาได้ทั่วหน้าเลยไม่ว่าจะเป็นตาแก้มปาก ซึ่งสามารถบำรุงไปในตัวด้วย แล้วก็สีมันน่ารักมาก มีทั้งหมด ห้า เฉดสีนะคะ แล้วก็ตัวสุดท้ายผลิตภัณฑ์ตัวสุดท้ายก็เป็น Twinkle Tint นะคะ ก็เป็น tint ที่น่ารักมากๆทาแล้วจะรู้สึกเด็กลง ก็อยากให้ลองกันดูค่ะ
อ่าฝากสุดท้ายฝากเลยก็ได้ครับ
ก็ฝากทุกๆคนนะคะ ให้หันมาดูแลตัวเอง แล้วก็เออเมย์ว่ามันอยากให้หันมาลองเครื่องสำอางของเมย์ด้วยนะคะ ก็อยากให้เปิดใจแล้วลองดูกันว่าชอบไหมติชมกันมาได้ค่ะ เพราะว่าตั้งใจมากๆค่ะ
อย่างเปิดตัวผลิตภัณฑ์นี้ได้ปรึกษาหวานใจเราไหมฮะ
ปรึกษาไหมเหรอคะไม่ไม่ค่อยได้ปรึกษาเขาเท่าไหร่แต่เขาจะให้กำลังใจตลอด เราก็จะบอกว่าตอนนี้เราทำอะไรอยู่อะไรอยู่
เออ
เพราะว่าเขาอาจจะไม่ได้มีความรู้ด้านเครื่องสำอางเท่าไหร่ แต่เขาก็พร้อม support เต็มที่วันนี้เราก็บอกว่าเออวันนี้เรามาเปิดตัวนะ จะแวะมาไหมอะไรเงี้ยเขาเออเดี๋ยวเขาแวะมา
เป็นกำลังใจให้ยังไงบ้างคะพี่ปิ๊กขา
ก็จริงๆช่วงนี้มันเป็นช่วงที่ยุ่งมากนะครับเพราะว่ามันสองอาทิตย์กว่าแล้วอะจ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 ะถึงวันนั้นแต่งงานแล้วแต่ว่าเมย์ก็ยังแบบยังทำงานหนักอยู่ในเรื่องนี้ด้วยอะไรเงี้ยคือผมเองก็อาจจะไม่ได้รู้เรื่องเครื่องสำอางเยอะอย่างที่ว่าแต่ก็มีให้กำลังใจบ้างในเรื่องแบบอะไรที่มันไม่ได้แบบลึกมากกับเรื่องเครื่องสำอางอะไรเงี้ยครับ
แล้ววันนี้หายวันนี้หายเก่งไหมครับวันนี้จะ
<laughs>
<laughs> ดีขึ้นไหมฮะ
ก็ดีขึ้นก็ดีขึ้นรู้สึกแบบยังคุ้นชินอยู่เพราะว่างานที่แล้วก็เจอพี่ผมจำได้
เออ เออ
ใช่ใช่
แล้วงานงานงานแต่งนี้เตรียมไปถึงกี่เปอร์เซ็นต์แล้วคะ
งานแต่ง
โอ้เยอะแล้วนะผมว่าจริงๆก็พร้อมรับแขกแล้วนะจริงๆแล้วครับ
เก้าสิบเปอร์เซ็นต์แล้วเนาะ โอ้ยเดี๋ยวสิยังจัดการไม่หมดเลย
เอาเหรอ
ใจเย็นๆก็เดี๋ยวเดี๋ยวจริง ๆ เหลือญาติผู้ใหญ่อีกบางคนที่ต้องไปเชิญเองก็กำลังจะไปนะคะ <laughs> ใจเย็นๆแล้วก็เออแล้วก็ฝากเชิญสื่อๆพี่ๆสื่อทุกคนด้วยว่าเออวันที่สิบหกเราเจอกันที่เอราวัณเนาะตอนประมาณ
อ่า
สามโมงถึงสี่โมงอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเรามากินขนมกันแล้วมาคุยกันเรื่อง
อ่า อ่า
แล้ว
หวานๆบ้าง
เรามีจุดไหนที่เรารู้สึกกังวลแบบในงานนี้บ้างตอนนี้
กังวลสุดจะเป็นเรื่องของแบบแขกผู้ใหญ่มากกว่าว่าแบบที่นั่งเราอ่ะจะมีที่ให้เขานั่งพอไหมอะไรอย่างเงี้ยอย่างเพื่อนคุณพ่อคุณแม่ที่อายุเยอะแล้วอาจจะต้องนั่งทุกคนซึ่งเอ่อก็ก็ยังกำลังจัดที่อยู่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออแต่
ความตื่นเต้นตอนนี้ประมาณไหนแล้วคะพี่เมย์ใกล้เข้ามาทุกที
<chuckles>
มันก็ถามเพื่อนนะว่าตื่นเต้นคืออะไรทำไมเราไม่เห็นรู้สึกตื่นเต้นเลยแต่เรารู้สึกจะเครียดหรือกังวลก่อนนอนว่าแบบพอกำลังจะหลับแล้วก็นึกขึ้นได้ว่าวันเนี้ยไปเจอคนนี้มาแล้วเขายังไม่ได้การ์ดอะไรอย่างเงี้ยแล้วเราก็รู้สึกว่าอุ๊ยตายละเราต้องเด้งตัวเองขึ้นมาจากเตียงเพื่อมาจดก่อนว่าเขายังไม่ได้การ์ดนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ก็คงเพื่อนบอกเนี่ยแหละเขาเรียกว่าตื่นเต้นอะไรอย่างเงี้ย
อืม
งานแต่งนี่คือตามตามใจใครคะพี่เมย์พี่บิ๊กตามใจใครไอเดียใครเป็นหลัก
ผสมกันผมว่าเราก็แยกเรื่องกันว่าอันเนี้ยคือถ้าใครตัดสินใจก็ตัดสินใจเรื่องนี้ไปเลยอย่างเช่นอาหารก็อาจจะร่วมๆกันบ้างแต่ก็คือให้สิทธิ์คนหนึ่งอะไรเงี้ยมันจะได้ไม่ตีกัน
อืม อ่าอันนี้คือปะ
ใช่
แก้ตัดไฟแต่ต้นลม
ตัดไฟตั้งแต่ต้นลมไม่ต้องเถียงเยอะอะไรเงี้ย
เออ
จริงๆไม่ได้ทะเลาะอะไรกันเลยนะหลายๆคนถามว่าเอ้ยทะเลาะกันไหมไม่มี
<chuckles>
ไม่มี
เลยแต่ว่าในเรื่องของพวกแบบ detail กุ๊กกุ๊กกิ๊กกิ๊ก
อืม
คุณบีก็จะให้โอกาสเมมแบบทำไปเลยอะไรเงี้ยแต่เราเราก็แล้วเราก็เอาไปถามเขาว่าอันนี้ดีไหมหรืออะไรเงี้ยบางทีเราอาจจะมีแบบสอง
อ่า
option ให้เขาเลือก A กับ B ชอบอันไหนอะไรเงี้ยค่ะแต่ในเรื่องของแบบ
อืม
แสงสีเสียงเงี้ยเราไม่รู้เรื่องเราก็ให้เขาตัดสินใจเรื่องของเครื่องดื่มให้เขาตัดสินใจในเรื่องอาหารเราอาจจะเป็นคนชิมแล้วก็
อืม อืม
เรื่องการ์ดเรื่องเอ่อ แบบ การประดับบางอย่างที่เราชอบเราก็จะบอกเขาก็เลยแบบไม่ได้มีปัญหาอะไร
ธีมสีรายละเอียดเป็นประมาณไหนคะ
ธีมสีจริงๆเราไม่ชอบสีชมพูบิ๊กชอบสีเขียวธีมก็เลยออก การประดับบางอย่างที่เราชอบเราก็จะบอกเขาก็เลยแบบไม่ได้มีปัญหาอะไร
ธีมสีรายละเอียดเป็นประมาณไหนคะ
ธีมสีจริงๆเราไม่ชอบสีชมพูบิ๊กชอบสีเขียวธีมก็เลยออกมาเป็นเขียวชมพูทอง pink gold ค่ะแล้วก็ชอบป่าป่าก็ก็จะออกมาเป็นประมาณนี้ค่ะ
เจ้าสาวกี่ชุดคะ
เจ้าเจ้าสาวตอนแรกอ่ะคิดว่าไม่อยากเปลี่ยนชุดเยอะแต่ไปมาตอนนี้ปาไปห้าห้าหรือหกแล้วค่ะ
ห้านี่รวมไปถึง after ยังคะ
รวมและรวมหมดแล้วคงไม่เกินไปกว่านี้แล้วไม่ไหวแล้วค่ะมันเยอะไปค่ะแต่ก็เป็นทุกชุดก็เป็นอะไรที่เราชอบแล้วก็ทุกร้านที่ตัดให้ก็คือแบบเป็นร้านที่ที่เขารู้จักเราแล้วแล้วเราเข้าใจในความเป็นเราก็ค่อนข้างออกมาเป็นตัวเรามากๆอะไรอย่างเงี้ย
รวม มีจะเข้าคอร์สดูแลตัวเองบ้างไหมคะว่าที่เจ้าสาว
เขาขอดูแลตัวเองเหรอ มีตอนนี้ไม่มีเวลาแล้วเดือนเดือนที่แล้วยังมีบ้างนะคะแต่เดือนนี้ไม่มีไม่มีแล้วก็อาจจะแบบอย่างมากก็วิ่งอยู่ที่คอนโดค่ะ
อ๋อ มีแฮชแท็กอะไรนอกเหนือก็ว่าจะไม่รักเตรียมไว้บ้างไหมคะ
<laughs> ก็ว่าจะไม่รักก็อาจจะใช้ไปเรื่อยๆยังยังไม่มีแฮชแท็กใหม่คิดว่าจะใช้ไปยันมีลูกเลยค่ะ
อืม <laughs>
อย่างหลังหลังแต่งนี้งานในวงการอะไรก็ยังคงรันเหมือนเดิม
ถ้ายังไม่มีลูกก็รับได้ก็อาจจะรับอะค่ะ แต่ว่าเรื่องละครยาวๆอาจจะพักก่อนเพราะจริงๆก็ก็คิดว่าอยากอยากรีบรีบมีลองดูอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แสดงว่าก็วางแผนการมีลูกกันไปแล้ว
มีค่ะก็พยจริงๆอยากได้ปีหน้าเลยก็ก็อาจจะต้องรีบนิดหนึ่งค่ะ
อันนี้มีการดูลงดูฤกษ์ไหมคะเกี่ยวกับเรื่องการมีลูกเพราะเห็นเขาบอกว่าปีหน้าเป็นปีที่ดีที่สุดสำหรับการมีลูก
เอ่อ มีมังกรมีปีงูใหญ่
ปีหน้านี่ทุกคนรุมกันมีลูกเยอะมากแน่นอน
แน่นแน่นอน เพราะว่าเนี่ยเขาเกิดปีมังกรเขาก็เลยอยากอยากได้ปีมังกรด้วยก็อาจจะ
อ๋อ
อืม
พยายามลองดูแต่แต่จะได้หรือไม่ได้กันก็แล้วแต่แล้วแต่เลยแหละ
ดูธรรมชาติไปก่อนใช่ไหมคะ
แต่ก็วิธีธรรมชาติ
อาจจะอาจจะลองธรรมชาตินิดนึงถ้าเกิดไม่ได้เราก็อาจจะจริงๆเราเรามีฝากไข่ไว้ด้วยอะไรอย่างเงี้ยก็ก็เดี๋ยวปรึกษาคุณหมอไว้แล้วค่ะว่าจะยังไงดี
หรือจะแฝดเลย
ถ้าไหวนะคะถ้าไหวก็ก็อาจจะอาจจะ
แล้วคุณบิ๊กแสดงว่าก็อยากได้แฝดเหมือนกันใช่ไหม
ไม่จริงๆผมคิดว่ามันไม่อยากตั้งแบบว่าจะอยากได้อะไรอะไรเงี้ยคิดว่าถ้าธรรมชาติได้ก่อนนะน่าจะดีที่สุดครับแต่นอกจากนั้นก็ขอให้แบบ เดี๋ยวเราคุยกันอีกทีหนึ่งใช่ผู้หญิงผู้ชายก็ได้บอกเลย
เมย์ตอนนี้ก็คือเตรียมพร้อมจะเป็นคุณแม่เลยใช่ไหมคะ
พอไหมเหรอ
เป็นเจ้าสาวก่อน <laughs> ยังไม่ได้เป็นเจ้าสาวเลยเป็นคุณแม่เดี๋ยวอาจจะข้าม step ไปครับ
โอเค เรียบร้อยครับ
ได้ขอบคุณนะครับสวัสดีครับ